เอาเกมเริ่มเจ้าบ้านบุกจากซ้ายไปขวานะครับส้มขาว ดูเก้าสิบนาที ราชบุรี
เชียงรายยูไนเต็ดนี่สถิติ คมมากครับหลังจากที่เลื่อนชั้นขึ้นมาอ้าวโอ้โห
โอ้ โห
แล้วง่ายๆแค่นั้นเลยครับ โอ้โหจับบอลหลุดเท้าครับอุกฤษ ไคบี้ทิ่มเข้าไปเลยครับ ขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดสามปี เนี่ยครับ คาร์ลอสมาตินไหลมาโทษใครไม่ได้เลยครับอุกฤษ อาจจะประมาทในจังหวะจับเพราะว่า คาร์ลอสมาตินเองเนี่ยคืนไปโดยที่ไคบี้เนี่ยอ่านจังหวะแล้ววิ่งจี้มันเลยนะครับวิ่งเข้าใส่ครับทำให้อุกฤษอาจจะ ไม่กล้าจับบอลมาข้างหน้าครับ ต้องพยายามแปะให้มันออกข้างแล้วมันหลุดเท้าครับ โอ้โหไคบี้ จิ้มจ่อๆเข้าไปเลยเลยครับ
ตักไปทางเสาสองโอ้โห
ขวิด หลุดกรอบออกไปครับ ไม่คมเองนะครับลูกนี้
ทาคุยะครับที่เปิดมาแล้ว ดูสัญญาณมาแล้วสุทธิพลตักมาทางเสาสองมีเติมเก็บได้เก็บแล้วมันย้อนคาร์ลอสบังบังพลิกของคาร์ลอสเสาแรกก็มาต้นโอ้โหจอจอยานิชาโลโอ้โหลูกนี้
โอ้โหสองหนติดแล้วครับ จังหวะเข้าฮอสของยันนิกที่ หลุดกรอบออกไปครับ โอ้คาร์ลอสซานโตสนี่ จ่ายยัดเข้ามาที่เท้าให้แล้วครับ จังหวะแรกพลิกครับคาร์ลอสซานโตสแล้วโอ้โหไม่มีคนเบียดแล้วด้วยนะครับ บอลมันเด้งขึ้นมา แถวบริเวณหน้าแข้งครับ นี่พลิกหนีมงคลมาได้ครับคาร์ลอสอยู่ในกรอบหกหลาแล้วครับโอ้แต่คุมบอลไม่อยู่
ราชบุรี ดูณัฐวุฒิปอดเสาแรกยัดชุกมาแล้วโดนกระแทกได้ฟาวล์แล้วครับ คนกระแทกเจ็บเองด้วยนะครับจังหวะอินทรัตน์ทุบบอลออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อก็เบรกไม่อยู่เลยครับ แล้ว เจอล้มทับด้วยนะครับพอชนกับอินทรัตน์เสร็จ มงคล ล้มทับไป แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากครับเชียงรายครับจากริมเส้น มงคลไหลเข้ากลางมาธิติพันธ์ปาดเรียดๆแล้วเวลลิงตันบรูโน่หักข้อไม่เข้ากรอบครับโอ้โห ถากเสาออกไปครับ ธิติพันธ์มาให้กับเวลลิงตันบรูโน่ โอ้เหลือเชื่อตรงที่ว่าไม่มีใครของทางราชบุรีเนี่ยเข้าไปเบียดเข้าไปปะทะทำลายจังหวะเลยนะครับแต่เวลลิงตันบรูโน่เองก็ ยิงหักมากไปเองครับ อ้าวแต่ วัดมาลูกนี้ไม่ไปไหนครับธิติพันธ์ ชิงแล้วหวดเลยยานิกข้ามคานไป ดาวซัลโวสิบห้าประตูในทุกรายการของทีมนะครับยานิกชาโลวันนี้นี่ เรดาร์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เรดาร์ยังไม่ทำงานนะครับ เชียงรายเนี่ย เสียบอลในแดนตัวเองครับจังหวะจะสวนขึ้นมาได้อยู่แล้วแท้ๆนะครับแต่
ทันแล้วตักตักมาที่จุดนัดพบ ก็ขึ้นว่ามันโหนไปหน่อยอยู่ทางทิติพันธ์แหละครับ
เทคมงแล้วโดนบางไปเองนะครับ ทิติพันธ์
เป็นริชาโลที่ได้ ง้างแต่ว่าก็ไม่เข้ากรอบแล้วครับ
จับแล้ว หักข้อยิงทันทีนะครับยานิก จบครึ่งแรกด้วยการบุกมานำราชบุรีมิตรผลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากลาซารัสคายบี้ครับนาทีที่สองของการแข่งขันเท่านั้นช่วงนี้ เข้าสู่ช่วงพักครึ่งเวลาก่อนนะครับแล้วกลับมาติดตาม การถ่ายทอดสดในครึ่งหลังกันต่อครับ คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครึ่งเวลาหลังกันต่อครับจากสนามสเตเดียมนะครับแล้วเป็นโอกาสลุยของเจ้าถิ่นตีเสมอได้ทันทีครับโอ้โหสิบวินาทีในครึ่งหลังครับหลุดมา ยิงได้ทันทีเลยครับโอ้โห ใหญ่นิลวงศ์ครับ เอาละครับ โอ้โห ดูครับเคลียร์บอลแล้ว เวกตันบรูโน่จ่ายคืนหลัง อาสกิ เคาะแรงไปครับ ใหญ่ตัดได้แล้ว โฉบไปยิงผ่านตัว อินทรัตน์เข้าไปครับ ยุทธจักร คว้าไม่อยู่เลยครับเพื่อน จ่ายพลาดนะครับ โอ้ ก็ต้องชมใหญ่แล้วครับที่สปีดมา โฉบขโมยบอลไปได้ตั้งแต่แรกนะครับ โอ้ความผิดพลาดครั้งแรกในการเปิดเกมครึ่งหลังของเชียงรายเสียหายถึงกับ เสียประตูคืนไปเลยครับ
ราชบุรีนั้นต่อครับศิลา สั้นๆทางขวาดูบอลมาตัวโหนทิ้งออกไปได้เออไม่ถึงเป้าหมายนะแค่เตะมุมเท่านั้นครับโหนโดย ทางยุทธจักรก้อนจันทร์แหละครับ
โอ้โหลงไปเหมือนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่สามนะครับยุทธจักรแล้ว ดักได้สวยนะครับ ยังยิงในไทยลีกไม่ได้นะครับเข้ามาอยู่กับราชบุรีเล็กสอง ถูกส่งลงมาเป็น super sub ครับเอาละครับได้โอกาสกดโดยศิลาปัดโอ้โหปัดเปลี่ยนทางไม่ได้ครับอินทรัตน์ ยิงเต็มข้อเลยนะครับศิลาศรีกำปัง
เกือบจะแซงครับทางราชบุรี
ดูครับเติมมาแล้วได้สุดทางเลยนะครับ โอ้โหอินทรัตน์ยืนตำแหน่งดีครับ
มาต่อได้โคกแล้วโอ้โหอินทรัตน์ก็คว้าไว้ได้โดยทาคุยะครับได้ขึ้นจังหวะนี้ เล็งแล้วตักโด่งมาถึงเสาสองปาเชโก้โอ้โห
โอ้โหแล้วมงโดนเต็มหน้าผากไปหน่อยเลยครับบอลเลยหลุดเป้าหมายไป ศิลานี่เติมทั้งเกมครับ
คือมีเวลาได้เล็งได้ตั้งป้อมนะครับ
early cross เข้ามาโยนได้แม่นทีเดียวนะครับแต่ว่าจังหวะปาเชโก้ขึ้นเนี่ย เหมือนโดนหนุนมาเลยครับ ยังมีทิติพันธ์นะครับที่ เข้ามาทำลายจังหวะเนี่ยครับให้ปาเชโก้เนี่ย
อืม
ต้องมงแบบโหนๆออกไป
เปิดพุ่งมาพุ่งมาเสาแรกเอกลักษณ์จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ตามแก้โอ้แก้เข้าเหลี่ยมนี้ของทิพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โห
ยัดเสาแรกเลยแต่ว่าอุกฤษยังไวครับปัดทิ้งได้ เกือบไปอีกแล้วนะครับเกือบเป็นเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการจ่ายให้คู่แข่งทำประตูได้เองครับ เสียดายบอลมากไปหน่อยนะครับเอกลักษณ์เนี่ยครับไคบี้เองก็ไวด้วยนะครับ
อินทรัตน์เรียกกำแพงห้าหกคนเลยครับถือว่า ปาเชโก้ด้วยซ้าย <laughs> มันไม่ฮุกให้นะครับ
ยิงโด่งข้างกำแพงแล้ว บอลไม่ฮุกลงมาเลยนะครับ โด่งข้ามคานต่อไปเลย ไม่ถึงกับได้ลุ้นเท่าไหร่ครับ
ไหลให้มายานิกชาโลส่งต่อที่ใหญ่นินละวง
โอ้โหดิดดีดลูกนี้ ผ่านหน้าประตูไปครับโอ้โห
มันไม่ไซก้อยให้นะครับ
ใช่ครับ ใหญ่ โอกาส มาแบบ เน้นๆแล้วครับโอ้โหเนื้อๆเน้นๆแล้วแต่ ยิงเหมือนพยายามจะดีดให้ไซด์ก้อย แต่บอลมันพุ่งไปออกไปเลยครับโอ้โห
บอลมันเต็ม ไม่ไซเนี่ยครับ
ไปโดนเข้าข้อครับบอลพุ่งตรง
ซึ่ง ถูกช่างถ่ายทอดสดให้ชมกันบอลยาวมาที่จุดนัดพบแล้วโอ้โหบาเชโก้
เห็นเลยครับว่าปาเชโก้ขอแล้วเขาวิ่งสอดตัดหน้ามงทิ้งได้ครับ เส้นแดงผ่าแปดอยู่เหมือนกันครับแล้ว นิ่งไปเลยครับ หกทิ้งแล้วลุกไม่ขึ้นเลยครับ ราชบุรีมิตรผลในสนามใหม่มิตรผลสเตเดียมได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ